เปิดโฉมหน้าน้องแอร่าลูกสาวของแม่ซาร่า โฮเลอร์ จ้ำม่ำน่ารักมากๆค่ะ ต้องบอกว่าออกสายฝอกันตั้งแต่เด็กๆกันเลยนะคะสำหรับสาวซาร่าหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้โพสต์ภาพโชว์ท้องชีวิตคือของขวัญที่สวยงามที่สุด ซึ่งในวันครบวันเกิด 36 ปี เผยภาพโชว์ท้องใหญ่เต็มที่ เก็บภาพถ่ายเป็นที่ระลึกเผยโมเมนต์ที่สำคัญค่ะ ล่าสุดซาร่าเผยภาพครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาผ่านอินสตาแกรมเผยให้เห็นถึงความน่ารักของลูกสาวอย่างแอร่าชัดเจน จ้ำม่ำน่ารักน่าเอ็นดู กินอิ่มกินเต็มนอนสบาย ที่นอนกันกรดไหลย้อนใช้จริง ใช้ดีจริงนะ ที่นอนโอบอุ้มน้องดีมาก น้องนอนได้หลับสบาย ออกแบบโดยแพทย์ด้านกระดูกสันหลัง ที่นอนป้องกันเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ทำจากวัสดุพรีเมียม ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดีมากๆ เป็นอย่างไรมาตามกันค่ะ